ความเครียดในช่วงปัจจุบันนี้นะคะมันก็เพิ่มขึ้นเยอะโดยเฉพาะในยุคโควิดเรามันก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างแล้วมันก็มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นความรู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยแล้วก็ความกดดันจากทั้งโรคทั้งทางเศรษฐกิจความเครียดมันก็เลยเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเลยล่ะค่ะ ความเครียดที่จัดว่าเป็นโรคนะคะคือมันก็ต้องเยอะพอสมควรจนมันมีอาการที่ทำให้รบกวนสุขภาพไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายหรือทางด้านจิตปัญหาสุขภาพกายที่มันอาจจะเจอเมื่อเมื่อมีความเครียดสูงนะคะก็เช่นพวกโรคกระเพาะโรคหัวใจความดันสูงระดับน้ำตาลในเลือดอาจจะสูงขึ้นหรือว่าป่วยบ่อยขึ้น โรคทางจิตเวชก็ที่เจอบ่อยๆก็วิตกกังวลหรือซึมเศร้าอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ อาการของความเครียดนะคะคือเครียดด้วยตัวมันเองมันมันไม่ได้เป็นชื่อโรคด้วยตัวมันเนาะแต่ว่าความเครียดมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาอย่างเช่นถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นโรคทางจิตเวชอะเนาะมันก็อาจจะเป็นวิตกกังวลเป็นซึมเศร้าหรืออย่างอื่นได้อีกมากมายแต่ว่าถ้าคนที่มีสภาวะอารมณ์ที่มันเครียดอะค่ะก็อาจจะสังเกตได้จากว่าเอออาจจะเริ่มหงุดหงิดง่ายขึ้น หรือว่าร้องไห้ง่ายขึ้นอ่อนไหวมากขึ้น คิดเยอะคิดกังวล สมาธิน้อยลงหรือถ้ามันเป็นเยอะเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการกินการนอนตามมาก็ได้ค่ะ เรื่องการรักษาความเครียดนะคะคือเบื้องต้นก็ถ้ารู้ตัวว่าเอออาจจะมีปัญหาเรื่องความเครียดก็เข้ามาตรวจประเมินได้ค่ะถ้ามันเป็นลักษณะของแค่ความเครียดจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่อาจจะเรียกว่าเป็นภาวะการปรับตัว ก็อาจจะเหมือนให้ยาตามอาการเช่นถ้านอนไม่หลับก็กินยานอนหลับให้หมอให้คำแนะนำอื่นๆจนกว่าปัญหามันจะผ่านไปแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆเข้ามาแล้วเช่นซึมเศร้าเช่นวิตกกังวลมันก็อาจจะต้องกินยาอื่นๆเพิ่มเติมหรือมีการบำบัดวิธีอื่นๆเพิ่มเติมนอกจากเรื่องการดูแลปัญหาเรื่องอารมณ์เรื่องสุขภาพความเครียดเนี่ยมันก็ต้องไปพร้อมกันกับการแก้ปัญหาสาเหตุที่มันเครียดซึ่งมันก็ต้องเป็นทั้งในระดับบุคคลแล้วก็ในระดับของสิ่งแวดล้อมของเขาด้วยส่วนเรื่องการดูแลสุขภาพในช่วงนั้นที่เครียดในช่วงที่ปัญหามันยังแก้ไขอะไรไม่ได้เนาะก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอมากขึ้นพยายามจัดสรรเวลาให้ตัวเองซึ่งพักผ่อนอาจจะไม่ใช่แค่นอนนะคะแต่ว่าเป็นการหาเวลาให้เราได้ทำสิ่งที่มันมีความหมายกับเรา มันจะเป็นงานอดิเรกหรือมันจะเป็นการใช้เวลากับคนที่สำคัญ อะไรอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันหรือกิจกรรมอื่นๆนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องการดูแลสุขภาพทั่วๆไปอะค่ะเรื่องกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างพอเพียงออกกำลังกายนอนให้เป็นเวลาอย่าลืมที่จะเหมือนใจดีกับตัวเองให้มากขึ้นค่ะปัญหาบางอย่าง เราก็อาจจะไม่ได้สามารถแก้ไขได้ในตอนนี้ซึ่งมันก็ไม่เป็นไร เรื่องการใจดีกับตัวเองนะคะหลายๆครั้งในสภาวะที่เครียดเนี่ยเราก็มักจะมีความคาดหวังหลายๆอย่างกับตัวเองเนาะเรามีความคาดหวังว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้หรือความคาดหวังว่าสภาพแวดล้อมมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นในชีวิตเราบางทีแค่เราทำได้เท่าที่ได้มันก็อาจจะพอแล้วเราก็ชื่นชมตัวเองในจุดนั้นนะคะ ถ้ากินยานอนหลับมันจะช่วยได้ไหมเนี่ยอย่างน้อยๆในเบื้องต้นมันก็ช่วยให้ได้นอนนอนหลับดีมีผลค่ะเพราะนอนหลับมันก็เป็นการพักผ่อนเนาะแต่ว่ายานอนหลับมันก็เป็นการ เหมือนลดอาการเฉยๆค่ะเหมือนเหมือนเรากินพาราเพื่อลดไข้อะค่ะปัญหาที่แท้จริงมันก็ได้รับต้องได้รับการแก้ไขต่อเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่ายานอนหลับก็อาจจะใช้ในระยะสั้นนะคะแล้วก็ถ้ายานอนหลับที่มักจะ อาจจะได้จากแพทย์ทั่วๆไปเนี่ยมันก็มีต้องระวังความเสี่ยงที่จะติดยานอนหลับนะคะหรือว่าถ้าผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องความเสี่ยงของการพลัดตกหกล้มหรือว่าความจำที่อาจจะแย่ลงในช่วงนั้น การจัดการกับความเครียดในช่วงสำหรับคนทั่วๆไปในช่วงนี้นะคะก็ เบื้องต้นก็อาจจะขอให้รู้ตัวก่อนว่าเออเราเราเริ่มมีความเครียดว่าร่างกายหรืออารมณ์มันเริ่มมันเริ่มฟ้องแล้วว่าเรามีความเครียดแล้วถ้ารู้ว่ามีความเครียดก็ ใจดีกับตัวเองให้มากขึ้นพยายามผ่อนภาระอะไรบางอย่างที่มันปล่อยได้เรื่องบางอย่างที่มันอาจจะต้องวางไปก่อนก็ขอให้วางไปก่อนแล้วกลับมาหันมาดูแลสุขภาพโดยรวมของตัวเอง ความเครียดในวัยเด็กมันก็ย่อมจะส่งผลถึงวัยที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะโดยเฉพาะความเครียดที่เรื้อรังยาวนานเช่นปัญหาภายในครอบครัวการถูกแกล้งการถูกรังแกหรือปัญหา ความรุนแรงอื่นๆตั้งแต่เด็กคือเวลาที่เด็กคนหนึ่งต้องเผชิญกับความเครียดที่มันเยอะเป็นเวลานานเนี่ยตอนมันก็จะส่งผลกับพัฒนาการของร่างกายและสมองของเขาเพราะฉะนั้นเพื่อเขาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็อาจจะป่วยเป็นโรคต่างๆได้ง่ายกว่าคนทั่วไป ทั้งโรคทางกายแล้วก็โรคทางจิตเวชเลยก็ถ้าใครคิดว่ามีปัญหาความเครียดอยากจะลองมาปรึกษากันดูเนี่ยก็สามารถทำนัดได้ที่คลินิกจิตเวชทั่วไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ